กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Unlock the Master Spirit ชวนลูกค้ากว่าร้อยคน ร่วมเปิดประสบการณ์สุดมันเหนือลิมิตพิชิตโลก ไปกับสมรรถนะอันแข็งแกร่งของใหม่ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ปลดล็อกทุกความท้าทาย มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจนชุดแต่งกันชนด้านล่าง ด้วยเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า จัดเต็มด้วยสถานีที่จะมาพิสูจน์สมรรถนะของใหม่ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ โดยการสร้างอุปสรรคผ่านสนามทดสอบสุดท้าทาย อาทิไต่เนินชันสุดระทึก ตะลุยน้ำฝ่าลำธารลึก หลุมสลับพสุธาลั่นสถาน และลาดเอียงวัดใจไต่ผาหิน สี่สิบ องศา พร้อมด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อปและรุ้นรับของรางวัลจาก partner ต่างๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับกิจกรรม Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ Unlock the Master Spirit ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นกิจกรรมครั้งแรกเลยนะคะสำหรับลูกค้า โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ เป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่ที่ทาง Isuzu เพิ่งจัดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากการเปิดตัวตัว New Isuzu D-Max นะคะ Unlock Your Potential นะคะ ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสไตล์ออฟโรดนะคะ รวมถึงนะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ให้เกิดความแน่นแฟ้นกันมากขึ้นมีมิตรภาพระหว่างกลุ่มของสมาชิก Isuzu ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะแน่นอนค่ะ เรามีการทดสอบนะคะ สมรรถนะของรถ โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ ซึ่งเราแบ่งออกเป็นสอง station ด้วยกันนะคะ station แรกค่ะจะเป็นการพารถตัว New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ เข้าไปในเส้นทางวิบากนะคะ ซึ่งเรามีหลาย station ด้วยกันนะคะ ให้ลูกค้าได้ทดสอบขับกันอย่างจริง ๆนะคะ ก็หวังว่ากิจกรรมครั้งนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ลูกค้า Isuzu ถูกใจค่ะ